หากเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่วันนี้มาที่ร้านยีดเปล่าเขาจัดแคมเปญ End of Year Sale ปิดปีแบบคุ้มเดือด ลดแรงที่สุดแห่งปี ลดสูงสุดถึง 50% ราคาเริ่มต้นที่ 60 บาทเท่านั้นทุกคน วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ร้านยีดเปล่าสาขาเดอะมอลล์บางกะปิ บอกได้เลยว่าที่นี่สาขาของเยอะมาก มีให้เลือกหลากหลาย ส่วนตัวเป็นคนชอบกระเป๋าอยู่แล้ว และสไตล์ของแบรนด์ก็คือสามารถ match กันได้ทุกลุคเลย หรือจะเป็นเสื้อยืดในวันสบายๆแบบนี้ก็ชอบเหมือนกัน เหมาหมดนี่จะมีใครหมั่นไส้ไหมเนาะเอาหมดทั้ง 3 ตัวเลยดีไหมทุกคน ในส่วนของรองเท้านี่ก็ขาดไม่ได้เลยทุกคน บางทีก็อยากจะใส่แบบสีๆบ้าง และเสื้อยืดทรง oversize สีดำนี่ขาดไม่ได้เลย ส่วนใครที่ชอบแขนกุดแบบใส่ออกกำลังกาย หรือจะเป็นสีสันแบบเล่น layer แบบนี้ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน ได้ครบทั้งชุดละ ครบทุกสิ่งรีบมาช็อปกันเลยนะ กับ End of Year Sale ที่ร้านยีดเปล่าทุกสาขารีบมาเลยหากเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่วันนี้มาที่ร้านยีดเปล่าเขาจัดแคมเปญ End of Year Sale ปิดปีแบบคุ้มเดือด ลดแรงที่สุดแห่งปี ลดสูงสุดถึง 50% ราคาเริ่มต้นที่ 60 บาทเท่านั้นทุกคน วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ร้านยีดเปล่าสาขาเดอะมอลล์บางกะปิ บอกได้เลยว่าที่นี่สาขาของเยอะมาก มีให้เลือกหลากหลาย ส่วนตัวเป็นคนชอบกระเป๋าอยู่แล้ว และสไตล์ของแบรนด์ก็คือสามารถ match กันได้ทุกลุคเลย หรือจะเป็นเสื้อยืดในวันสบายๆแบบนี้ก็ชอบเหมือนกัน เหมาหมดนี่จะมีใครหมั่นไส้ไหมเนาะเอาหมดทั้ง 3 ตัวเลยดีไหมทุกคน ในส่วนของรองเท้านี่ก็ขาดไม่ได้เลยทุกคน บางทีก็อยากจะใส่แบบสีๆบ้าง และเสื้อยืดทรง oversize สีดำนี่ขาดไม่ได้เลย ส่วนใครที่ชอบแขนกุดแบบใส่ออกกำลังกาย หรือจะเป็นสีสันแบบเล่น layer แบบนี้ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน ได้ครบทั้งชุดละ ครบทุกสิ่งรีบมาช็อปกันเลยนะ กับ End of Year Sale ที่ร้านยีดเปล่าทุกสาขารีบมาเลยหากเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่วันนี้มาที่ร้านยีดเปล่าเขาจัดแคมเปญ End of Year Sale ปิดปีแบบคุ้มเดือด ลดแรงที่สุดแห่งปี ลดสูงสุดถึง 50% ราคาเริ่มต้นที่ 60 บาทเท่านั้นทุกคน วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ร้านยีดเปล่าสาขาเดอะมอลล์บางกะปิ บอกได้เลยว่าที่นี่สาขาของเยอะมาก มีให้เลือกหลากหลาย ส่วนตัวเป็นคนชอบกระเป๋าอยู่แล้ว และสไตล์ของแบรนด์ก็คือสามารถ match กันได้ทุกลุคเลย หรือจะเป็นเสื้อยืดในวันสบายๆแบบนี้ก็ชอบเหมือนกัน เหมาหมดนี่จะมีใครหมั่นไส้ไหมเนาะเอาหมดทั้ง 3 ตัวเลยดีไหมทุกคน ในส่วนของรองเท้านี่ก็ขาดไม่ได้เลยทุกคน บางทีก็อยากจะใส่แบบสีๆบ้าง และเสื้อยืดทรง oversize สีดำนี่ขาดไม่ได้เลย ส่วนใครที่ชอบแขนกุดแบบใส่ออกกำลังกาย หรือจะเป็นสีสันแบบเล่น layer แบบนี้ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน ได้ครบทั้งชุดละ ครบทุกสิ่งรีบมาช็อปกันเลยนะ กับ End of Year Sale ที่ร้านยีดเปล่าทุกสาขารีบมาเลยหากเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่วันนี้มาที่ร้านยีดเปล่าเขาจัดแคมเปญ End of Year Sale ปิดปีแบบคุ้มเดือด ลดแรงที่สุดแห่งปี ลดสูงสุดถึง 50% ราคาเริ่มต้นที่ 60 บาทเท่านั้นทุกคน วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ร้านยีดเปล่าสาขาเดอะมอลล์บางกะปิ บอกได้เลยว่าที่นี่สาขาของเยอะมาก มีให้เลือกหลากหลาย ส่วนตัวเป็นคนชอบกระเป๋าอยู่แล้ว และสไตล์ของแบรนด์ก็คือสามารถ match กันได้ทุกลุคเลย หรือจะเป็นเสื้อยืดในวันสบายๆแบบนี้ก็ชอบเหมือนกัน เหมาหมดนี่จะมีใครหมั่นไส้ไหมเนาะเอาหมดทั้ง 3 ตัวเลยดีไหมทุกคน ในส่วนของรองเท้านี่ก็ขาดไม่ได้เลยทุกคน บางทีก็อยากจะใส่แบบสีๆบ้าง และเสื้อยืดทรง oversize สีดำนี่ขาดไม่ได้เลย ส่วนใครที่ชอบแขนกุดแบบใส่ออกกำลังกาย หรือจะเป็นสีสันแบบเล่น layer แบบนี้ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน ได้ครบทั้งชุดละ ครบทุกสิ่งรีบมาช็อปกันเลยนะ กับ End of Year Sale ที่ร้านยีดเปล่าทุกสาขารีบมาเลย